ครับสวัสดีครับผมสมชายอโนไทยยืนยงปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทนำยงอุตสาหกรรมเคมีจำกัดปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่บริษัทนี้ผลิตอยู่ก็จะมีเรื่องของการขึ้นรูปแม่พิมพ์โลหะสำหรับงานฉีดพลาสติกแล้วก็การปั๊มขึ้นรูปโลหะรวมไปถึงการเคลือบสีตัวพลาสติกรวมไปถึงการประกอบผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปภายใต้เครื่องหมายการค้า Elecworld ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าธุรกิจบริษัทจริงๆแล้วเราเริ่มต้นมาจากเรื่องของ OEM ชิ้นส่วนพลาสติกซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนเกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าเรื่องของชิ้นส่วนรถยนต์นะครับพลาสติกก็เป็นส่วนหนึ่งทางด้านของการใช้จากพลังงานเชื้อเพลิงคือน้ำมันนะครับบริษัทเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่บริษัทได้เข้าร่วมเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานจากภาครัฐนะครับแล้วเราก็ได้งบสนับสนุนมาจากทางภาครัฐเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 300,000 บาทซึ่งเราก็ถือว่าเราเป็น SME หนึ่งที่เรามุ่งเน้นถึงเรื่องของการประหยัดพลังงานปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างที่มีกำลังวัตต์สูงนะครับรวมไปถึงเรื่องของพัดลมไฟฟ้าต่างๆนะครับก็สามารถที่จะช่วยให้เราประหยัดพลังงานไปได้ถึงปีละประมาณ 140,000 หน่วยซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่มากพอสมควรนะครับจากสิ่งที่ทางภาครัฐได้ให้การส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เชิญชวนให้ SME ทุกๆบริษัทนะครับได้เข้ามาร่วมซึ่งปัจจุบันนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าพลังงานที่เราใช้อยู่เนี่ยค่าหน่วยของพลังงานเนี่ยค่อนข้างมากนะครับทางผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ได้เข้าร่วมแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับภาครัฐที่เห็นความสำคัญของ SME ในหลายๆองค์กรที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็ขอเชิญชวนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพศธรมังคละตำแหน่งวิศวกรไฟฟ้าครับ Energy Man ของบริษัทนำยงอุตสาหกรรมเคมีจำกัดครับ หลังจากบริษัทได้เข้าโครงการ Energy Point ครับ ผู้เชี่ยวชาญได้เข้ามาให้คำแนะนำหลายคำแนะนำครับ ที่เราได้เลือกได้แก่ 1. เปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้กลายเป็นหลอด LED ครับ 2. เปลี่ยน Air Condition แบบเก่าครับ ให้เป็นแบบอินเวอร์เตอร์ 3. เปลี่ยนพัดลมอุตสาหกรรมครับขนาด 200 วัตต์ให้เป็นพัดลมหัวกระสุนครับขนาด 150 วัตต์ บริษัทได้ประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ และเสียค่าไฟลดลงครับ
สำหรับผมเองในฐานะของกรรมการผู้จัดการก็ขอขอบคุณผู้ดำเนินโครงการโดยเฉพาะสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผู้สนับสนุนโครงการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานที่ได้ให้โอกาสบริษัทนำยงอุตสาหกรรมเคมีที่ได้เข้าร่วมและได้รับรางวัลขอขอบคุณอีกครั้งครับ
สะสม 4 แลก 4 Energy Point